Paddle Shift by Shop to Car นะครับสำหรับ cruise control ของ Revo นะไม่ใช่แค่ใส่ก้านแล้วใช้ได้เลยนะครับ เน้นไว้ก่อนเพราะเห็นหลายคนถามมา อ่าโอเค ทดสอบ Paddle Shift นะครับ แล้วก็เลื่อนเกียร์มาที่ตำแหน่ง นะครับสปอร์ตนะครับ นะครับ ปรับด้วยพวงมาลัยนะครับ นะฮะแล้วก็ลด ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งนะครับ แล้วก็เลื่อนตรงนี้ เพิ่มและลดเกียร์จากพวงมาลัยได้เลย สะดวกขึ้นเยอะครับ นี่เขาติดตั้งตัว E ติดตั้งเปลี่ยนพวงมาลัยเป็น Fortuner ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ พร้อมใส่ Paddle Shift แล้วก็ Cruise Control ด้วยนะครับ เปลี่ยนเกียร์จากพวงมาลัยได้ มีหกเกียร์ โอเค จบครับ